ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ประเภท สถานศึกษาขนาดใหญ่ระดับทอง โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขต 3 ตั้งอยู่ หมู่ที่ 1 ตำบลอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย นายธีรวิทย์ โรจนานิติวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง สถานการณ์ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวงนั้น เป็นโรงเรียนที่ปลอดยาเสพติด การใช้ยาเสพติดนอกสถานศึกษามีอยู่มากมาย ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงต่อนักเรียน เช่น จากครอบครัวหรือผู้ปกครอง สิ่งแวดล้อมในชุมชน การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและสังคม ปัญหาทางเศรษฐกิจ ซึ่งปัญหาหลักในพื้นที่คือ เกิดจากครอบครัวหลายครอบครัวของนักเรียนในพื้นที่ มีปัญหาด้านเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่ แต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกในครอบครัวเป็นจำนวนมาก และมีรายได้ที่ไม่สมดุลกับรายจ่าย ปัญหาดังกล่าวนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการติดยาเสพติด ดังนั้น โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการป้องกันยาเสพติดภายในโรงเรียน โดยการดำเนินกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้น
หน้าที่ของหัวหน้าห้องคือ 1. ประสานงาน กำกับดูแล สั่งการดำเนินงานของทุกฝ่าย 2. รายงานบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานของทุกฝ่าย 3. ให้คำปรึกษาปัญหาของเพื่อนๆ 4. รายงานปัญหาอุปสรรคให้ครูประจำชั้นทราบเพื่อแก้ปัญหาค่ะ
หน้าที่ของฝ่ายการเรียนคือ 1. บันทึกการปฏิบัติงานของทั้ง 4 ฝ่าย 2. ประชุมฝ่าย 3. กิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อนอ่านหนังสือ 4. ทบทวนความรู้ และ 5. จัดบอร์ดความรู้ยาเสพติดค่ะ
หน้าที่ของฝ่ายการงานคือ 1. บันทึกการปฏิบัติงานของทั้ง 4 ฝ่าย 2. ประชุมฝ่าย 3. ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน 4. เช็คความสะอาด บันทึกความเรียบร้อยค่ะ
หน้าที่ของฝ่ายสารวัตรนักเรียน 1. บันทึกการปฏิบัติงาน 4 ฝ่าย 2. ประชุมฝ่าย 3. ตรวจสอบสารเสพติดและอาวุธ 4. บันทึกเพื่อนที่เข้าเรียนสายไม่เข้าเรียนค่ะ
หน้าที่ของฝ่ายกิจกรรม 1. บันทึกการปฏิบัติงานของ 4 ฝ่าย 2. ประชุมฝ่าย 3. ทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียน 4. ทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ครับ
ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 21 ห้องเรียน โดยได้รับการประเมินผ่านการนิเทศติดตาม เป็นห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้ง 21 ห้องเรียน คิดเป็น100%ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตามกลยุทธ์ 4 ด้านคือ มีแหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม จัดทำประกาศ มอบรางวัลและเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตาม 7 มาตรการ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรม To be Number One กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมครูแด กิจกรรมประกวดความสามารถ กิจกรรมดนตรีบำบัด กิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมงานอาชีพ กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดและวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมเรียนรู้สู่โลกกว้าง กิจกรรมอย.น้อย และกิจกรรมส่งความสุขให้น้อง มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามโครงการระบบดูแลนักเรียน เพื่อให้คณะครูได้พบปะผู้ปกครอง มีโอกาสสอบถามข้อมูลนักเรียนจากผู้ปกครองโดยตรง และทำความเข้าใจกับสถานการณ์ยาเสพติด กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมการประสานงานกับองค์กรภายนอก เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ได้สรุปผลข้อมูลเป็นสารสนเทศ เป็นข้อมูลรายบุคคลด้านต่างๆ ดังนี้ ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลด้านการเรียน ข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลแบบบันทึกกิจกรรม ตาม SDQ และข้อมูลการเยี่ยมบ้าน สถานศึกษา มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อเป็นการค้นหาการใช้ยาเสพติดของแต่ละบุคคล และรายงานการสุ่มตรวจปัสสาวะแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกครั้ง มีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยครูประจำชั้นแต่ละห้อง คัดกรองนักเรียนแต่ละบุคคลเพื่อคัดแยก สถานศึกษา มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ในระบบติดตามการใช้สารเสพติด ภาคเรียนละ1ครั้ง มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษา มีนโยบายการบำบัดรักษากำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และมีเครือข่ายในการส่งต่อไปยังหน่วยงาน ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษา มีคลินิกเสมารักษ์ ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อติดตามให้คำปรึกษาปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน โดยได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งการดำเนินงานอย่างชัดเจน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ ตู้เสมารักษ์ออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยประชาสัมพันธ์ผ่านเพจโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง และช่องทางแอปพลิเคชันไลน์ห้องเรียน ให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนได้รับทราบ สถานศึกษาได้จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด เพื่อให้คำปรึกษาให้สมาชิกได้มีส่วนร่วม ในการส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนในโรงเรียน และสนับสนุนประสานงานกับคณะครู ตลอดจนการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายของโรงเรียน มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษา มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และแต่งตั้งคณะกรรมการการรับผิดชอบ สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายได้แก่ สถานีตำรวจภูธรตำบลอัยเยอร์เวง กองตำรวจตระเวนชายแดนที่ 444 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอัยเยอร์เวง ที่ว่าการอำเภอเบตง องค์การบริหารส่วนตำบลอัยเยอร์เวง เครือข่ายผู้ปกครอง และสถานศึกษาเครือข่ายจำนวน 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านใหม่วันครู 2503 โรงเรียนบ้านวังใหม่ประชาอุทิศ 2519 และโรงเรียนบ้านทานมะลิ สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการติดตามเอกสารที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในสถานศึกษา และมีการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสกัดกั้นการแพร่หลายของยาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง ได้ดำเนินการตามหลักกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ กำกับติดตาม ประเมินผล และสรุปผลการดำเนินงาน รายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและต้นสังกัดทราบ นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวง ได้กำหนดแผนงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยขับเคลื่อนรูปแบบการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA เพื่อเป็นการปรับปรุงพัฒนา และเผยแพร่สู่คุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน และคุณภาพชุมชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ของสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ผ่านรูปแบบโมเดลการเรียนรู้ที่ว่า อว.ปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด โดยใช้อัยเยอร์เวงโมเดล I. Integration คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ให้มีการบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต้านยาเสพติดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และบูรณาการในทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการดำเนินการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด Y. Youth Power คือการขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยพลังเยาวชน ผ่านแกนนำห้องเรียนสีขาวสี่ฝ่าย ดำเนินงานอย่างเข้มแข็ง โดยมีครูที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษา และร่วมแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด E. Environment คือการจัดให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และไม่มีพื้นที่เสี่ยง R. Responsibility คือ มีความรับผิดชอบ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และรู้จักแก้ปัญหา W. Win คือ นักเรียนมีชัยชนะต่อยาเสพติด มีความตระหนักถึงโทษของยาเสพติดป้องกันตนเองและคนใกล้ชิด ให้ปลอดภัยจากยาเสพติด E. Evaluation คือ การประเมินผล ติดตาม สรุป รายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง N. Networking คือ มีการสร้างเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ ตลอดจนชุมชน เพื่อการร่วมมือกันในการแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุข G. Group คือ การแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา เพื่อหาวิธีการปรับปรุงแก้ไข ตลอดจนการส่งเสริมพัฒนาช่วยเหลือนักเรียน กลุ่มที่มีความเสี่ยงและมีปัญหาต่อไป ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา สถานศึกษามีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU กับโรงเรียนเครือข่าย 3 โรงเรียน มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ระหว่างครูกับครูในโรงเรียนเครือข่าย และมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ระหว่างนักเรียนและนักเรียนโรงเรียนเครือข่าย เพื่อให้ครูและนักเรียนมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน และแก้ปัญหาร่วมกันอย่างมีเหตุผล อันนำไปสู่การเสริมสร้างทักษะชีวิต เพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุสนีสาอะเป็นผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวงค่ะ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ สามารถทำให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดได้ค่ะ และทางโรงเรียนมีกิจกรรมหลากหลายที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีเป็นผู้นำและ กล้าแสดงออก และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ดิฉัน มีความอุ่นใจที่ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนบ้านอัยเยอร์เวงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ